เอาละครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ กลับมาอยู่กันใน Stone Block 2อีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราจะมาทำอะไรคุณผู้ชม ภายในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ผมอยากจะสร้างเจ้าตัวนี่ Basic Flux Storage คุณผู้ชม มันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการเก็บกระแสไฟฟ้าหรือว่าแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ ซึ่งการ craft มันเนี่ยมันต้องใช้ Ender Pearl ซึ่งการที่เราจะหา Ender Pearl ได้นะครับ เราจะต้องไปเอาเจ้า End Stone หรือว่าหินที่อยู่ในโลกมังกรอ่ะคุณผู้ชมมาล่อนในไอตะแกรงล่อนที่เราเคยใช้เมื่อ part ก่อนๆนะครับ ส่วนไอ้เจ้าเครื่องร่อนแร่ผมได้ย้ายมาไว้ตรงนี้แล้วนะครับ ไว้ตรงถังลาวาแท้งลาวาเมื่อ part ที่แล้ว ก็จะทำการดูดลาวาจากแท้งใหญ่นะครับ เพื่อมาเข้าเจ้าเครื่องผลิตกระแสไฟฟ้าของเรา แล้วก็ส่งไฟฟ้าเข้าเจ้าเครื่องร่อนแร่อัตโนมัติคุณผู้ชม แล้วก็ไอกระแสไฟเนี่ย กระแสไฟตอนนี้เรายังไม่พอใช้นะครับ เพราะว่ากระแสไฟมันลดลงเรื่อยๆ เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันกินไฟเยอะกว่าการที่มันผลิตได้นะครับ อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูตัวหน้า quest นิดหนึ่งคุณผู้ชม มันมี quest ตัวหนึ่งที่เราจะได้เจ้าตัว Ender Pearl หรือว่าตาของ Enderman นะครับ ก็คือการที่ต้องผ่าน quest นี้ก่อน Mining Dimension นะครับ ก็คือการที่เราต้องขุดขึ้นไปบริเวณของ Overworld ของโลกนี้ก็คือขุดขึ้นไปด้านบนสุดนะครับ เพื่อที่จะข้ามไปอีกโลกหนึ่ง และหลังจากนั้นถ้าสมมุติว่าเราขุดไปจนถึงอีกโลกหนึ่งแล้วอะขุดขึ้นไปอีก เราจะเจอของกับโลกของ The End The End ในโลกของ Stone Block 2เหรอมันจะเป็นยังไงเนี่ย อ่ะโอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มขุดจากบริเวณตรงนี้แล้วกันทำเป็นทางเป็นบันไดขึ้นไปแล้วกันนะครับ มันจะได้ง่ายๆนิดนึงอ่ะขุดไปเป็นขั้นบันไดอย่างนี้แล้วกันนะครับ ส่วนหัวผมจะขุดให้มันสูงๆหน่อยนิดนึงนะ เวลาเราเดินขึ้นเนี่ยมันจะได้ง่ายๆ ผมว่าน่าจะมีโอกาสที่จะได้ขึ้นไปค่อนข้างบ่อยอยู่พอสมควร โอเค เดี๋ยวผมขอเวลาขุดก่อนแป๊บนึง น่าจะใช้เวลาสักพักหนึ่งคุณผู้ชมน่าจะนานนะครับ เดี๋ยวตัดมาอีกทีตอนที่ขึ้นไปจนถึงบริเวณยอดด้านบนสุดเลยแล้วกันนะครับ คุณผู้ชมเหมือนจะเริ่มเหมือนจะถึงแล้วนะครับ นี่เป็น bedrock และด้านบนสุดนะครับ ขึ้นมาประมาณ 250 กว่าบล็อก โหไกลอยู่นะคุณผู้ชม ใช้เวลาในการขุดขึ้นมาอะ <laughs> แค่หัวโขกก็มาเลยเหรอ ไม่ทันได้ตั้งตัวเลย โอ๊ย อะไรเนี่ย เราอยู่ตรงไหนเนี่ย เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเฮ้ย เราอยู่ตรงไหนเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวขอขุดออกก่อนแล้วกันนะครับ เคลียร์ก่อนแป๊บนึง เอ้ยมีแร่ด้วยคุณผู้ชม อ่ะ เคลียร์พื้นโอ้แหลกแหลกด้วยแถมแหลกด้วย <laughs> โอ้ย โอเคโอเคโอเคเคลียร์พื้นที่ก่อนเคลียร์พื้นที่ก่อนมี redstone ด้วยนะครับ โอ้โหหินเต็มตัวเลยอ่ะขอทิ้งไปก่อนแล้วกัน เยอะเกินไปนะครับเก็บไปก็โอ้กระตุกเก็บไปก็ไม่รู้จะทำอะไรคุณผู้ชม ทิ้งไปเลยดีกว่าแล้วนี่คืออะไรอ่ะ คืออะไรไม่รู้แฮะเก็บไว้ก่อน โอเค แล้วก็รับ quest มานะครับ แล้วก็ quest ถัดไปนะครับหลังจากเราขึ้นมาบริเวณด้านบนนี้ได้แล้ว โอ้ยกระตุก หลังจากที่เราขึ้นมาด้านบนนี้ได้แล้วนะครับให้เราขุดขึ้นไปอีกเพื่อที่จะถึงโลกของ The End ซึ่งผมว่าถ้าขุดเป็นบันไดแบบนั้นอ่ะมันใช้เวลาค่อนข้างนานคุณผู้ชมผมว่าผมอาจจะขุดดิ่งขึ้นไปเลยแล้วก็ใช้เป็นบันไดเอาดีกว่า มันน่าจะไวกว่านะครับแบบนั้น คิดว่าน่าจะดีนะ แต่ก็ต้องลงไปเอาไม้ก่อนคุณผู้ชมเพราะว่าเรานี้เรายังไม่มี ไม้มาครับบันไดโอ้ยกระตุกด้วยแถมกระตุกด้วยนะเนี่ย ไม่ไหวไม่ไหว ขอลงก่อนแป๊บ กลับขึ้นมาอีกรอบนึงคุณผู้ชมเอาบันไดมาประมาณนี้คิดว่าน่าจะพอนะ แล้วก็เดี๋ยวเราเริ่มต่อตัวขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่าอ่ะผมจะต่อเป็นฝั่งทางนี้แล้วกันนะครับ อึบอึบ แล้วก็บันไดแปะไปแล้วก็ผมค้า pickaxe ใหม่มาอันหนึ่งคุณผู้ชมเพราะว่าอันเก่าเนี่ยมันใกล้จะพังแล้วแหละผมกลัวว่าจะขึ้นไปไม่ถึงแล้วก็ กลัวว่ามันจะ โอ้ยกระตุก กลัวว่ามันจะเขาเรียกว่าอะไร จะพังก่อน มา เหมือนจะถึงแล้วนะครับคุณผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวขอปักไฟนิดนึง ปักไฟปักไฟอ่ะ <laughs> ยังไม่ทันปักไฟเลยขึ้นมาแล้ว โอเค โอ้ยแหลก ตอนนี้เราอยู่นะ โลก The End แล้วคุณผู้ชม เฮ้ย โอ้ยกระตุกด้วยขึ้นมาทีไรกระตุกทุกทีเลย อ่ะเดี๋ยวขอเคลียร์พื้นที่ก่อนนะครับ เคลียร์พื้นที่ให้มันโล่งๆนิดนึง โอเค นี่แหละ โอ้โหกว่าจะได้ขึ้นมา ใช้เวลาขุดโคตรจะนาน เดี๋ยวขอขุดสัญลักษณ์ไว้นิดนึงนะครับว่าตรงนี้เป็นทางลง ก็แปะบันไดไว้นิดนึงแล้วก็เดี๋ยวขุด อ่ะ โอเคตรงนี้เป็นทางลง แปะสัญลักษณ์เอาไว้นะครับ แล้วก็เริ่มบรรเลงในการ ขุดไอ้นี้กัน แร่ end stone กลับบ้านนะครับ เพราะว่ามาตั้งไกลขนาดนี้ ผมจะไม่ขึ้นมาอีกบ่อยๆแน่นอนอะดูออกทรงแล้ว <laughs> เพราะใช้เวลาขึ้นมานานมากนะคุณผู้ชม โอ้โห ดีนะผมเอาบันไดมาเยอะอะไม่งั้นเกือบไม่พอนะครับ ไป เดี๋ยวขอเวลาในการเก็บบล็อกนี้ก่อนนะคุณผู้ชม ขอเวลาในการเก็บ end stone ก่อนนะครับ เพราะว่า เก็บไปเยอะๆเลย เราไม่อยากขึ้นมาบ่อยนะครับ เพราะมันใช้เวลานาน เฮ้ยเดี๋ยวนะ คุณผู้ชมพอมีความคิดดีๆนะครับ คือการที่สมมติว่าถ้าสมมติเราเอาท็อตออกเนี่ย Enderman มันก็จะเกิดใช่ไหม แล้วอย่างนี้ถ้าเราก็ทำให้ Enderman เกิดแล้วเราก็ฆ่ามันเพื่อเอา ลูกตามันไม่ดีกว่าหรอ ถูกปะ ทำไมเราไม่ทำแบบนี้แต่แรกเนี่ยเราจะขุดไปร่อนทำไมให้เสียเวลาถูกไหม เอาโอเค คิดได้แล้วก็จัดเลยครับ เดี๋ยวผมจะขอขุดไปไกลๆก่อน เพื่อที่ว่าจะให้มัน spawn เกิดขึ้นมานะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะได้ตีมัน ยืนตีมันแบบชิวๆ ทำไมคิดไม่ได้เนี่ย อ่ะ ประมาณนี้น่าจะพอนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปทุบไฟออกเลย ทุบไฟออก ทุบไฟออก เดี๋ยวขอวางตรงนี้ก่อนนิดนึง เพื่อเป็นที่เอาไว้สำหรับให้เราตีนะครับ แล้วก็ทุบไฟออก เก็บมาก่อน นี่ แค่นี้ก็มืดแล้วคุณผู้ชม แล้วก็ทุบตรงนี้ออกนิดนึง โอเค แล้วเราก็เดินไปไกลๆ เกิดไหม เดี๋ยวอาจจะไม่ไกลพอนะครับ เดี๋ยวขุดเข้าไปเพิ่มอีกนิดนึง เดี๋ยวเราลองเดินไปดูก่อนคุณผู้ชมเกิดหรือยัง เฮ้ยเกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วคุณผู้ชมเกิดแล้ว นี่ไง นี่เลยตีเลย มาสิมาสิ นี่เลยนี่เลย โอ้โหทำไมไม่ทำอย่างนี้ตั้งแต่แรก ได้ไหมเนี่ย ไม่ได้ฮะ ยังไม่ drop ยังไม่ drop โอเคตีไป ทำไม Ender Pearl drop ยากจังเลยเนี่ย อ่ะได้มาแล้ว1เม็ด เดี๋ยวผมขอเวลาฟาร์มสักครู่หนึ่งคุณผู้ชมน่าจะใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะเก็บไปเยอะๆหน่อยเพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องมา ขึ้นมาเอาอีกแล้วก็เดี๋ยวตัดไปอีกทีตอนที่ลงไปเจอกันด้านล่างเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม อ่ะโอเค หลังจากฟาร์มมาสักพักใหญ่ๆนะคุณผู้ชมก็ได้เป็น Ender Pearl มา1ชุดกับอีก7อัน มาดูวิธีการ craft กันหน่อยนะครับเจ้าอุปกรณ์ในการเก็บไฟฟ้าเรา Basic Flux Storage อ่ะวิธีการ craft นะครับก็คือการเอา redstone ไปเผา กับ เอา Ender Pearl มา craft กับ Obsidian อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อเหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันโอเคโอเค อ่ะเอาง่ายๆคือต้อง craft อันนี้ก่อนใช่ไหม ใช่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  โอเคโอเค ไป เริ่มจากการเอา redstone มาเผา redstone เรามีไหมเนี่ยเดี๋ยวกันนะ redstone อ่ะมีอยู่นะครับแล้วก็ไปเผาเลย เผาเยอะๆหน่อยแล้วกันคิดว่าน่าจะได้ใช้ในอนาคตนะครับ เผาไป แล้วก็ใช้เป็นแท่งไฟ ผสมกับ Eye of Ender เอ้ย Ender Pearl กลายเป็น Eye of Ender นะครับแล้วก็ ขาด Obsidian Obsidian เราหมดหรือยังเนี่ย คิดว่าน่าจะหมดแล้วนะคุณผู้ชม เพราะว่า part ที่แล้วเราก็ไปใช้ craft ไอ้เจ้า เครื่องผลิตอันนั้นหมด เดี๋ยวทำใหม่ได้ไม่เป็นไร ใช้ถังแล้วก็น้ำนิดนึง มา แล้วก็เดี๋ยวต่อเข้าตรงนี้เลยแล้วกันคุณผู้ชมจะได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็วางบล็อกปิดสีด้านเหมือนเดิมนะครับ อึบอึบ อึบโอเค มาแล้วก็วางน้ำด้านบน แล้วก็กดคลิกขวาเอา เราใช้ประมาณเท่าไหร่เนี่ยไม่รู้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวก็เอามาเยอะๆหน่อยแล้วกัน ได้ obsidian มา16อันน่าจะพอแล้วนะ แล้วก็อันนี้โอ้โหเผาช้าจังเลย แยกเตาหน่อยจะได้เผาเร็วๆนะครับ อ่ะ craft ได้หรือยังเอ่ยขอลอง craft ดูหน่อยน่าจะพอแล้วมั้ง อันนี้ craft ได้3ชุดโอเค craft มาให้หมดเลยแล้วกันนะครับแล้วก็ขาด redstone ที่ต้องเผา อ๋อ แล้วเราเสียเวลาครับอันนี้ทำไมเนี่ยเดี๋ยว คุณผู้ชม คือเราสามารถเอาบล็อก redstone มาเผาได้เลย เราไม่ต้องมานั่ง craft อันนี้เสียเวลาไอ้บ้าเอ้ยเสียเวลาทำไมเนี่ย โอเค เข้าใจละใช้เท่าไหร่นะ ใช้6บล็อกนะครับบล็อก redstone 6บล็อกโอเค โหใช้เยอะเหมือนกันนะเนี่ย มาแล้วก็เอามาเผานี้เลยนะครับ นี่ ไม่ต้องมานั่งเผาไอ้ตัวไม่ต้องมานั่ง craft ไอ้ตัวนี้เอาง่ายๆ เราก็ craft ให้เสียเวลานะครับเปลือง redstone ด้วยแล้วก็เปลือง obsidian ด้วย อ่ะโอเคครบแล้ว6บล็อก แม่เสียเวลาอยู่ตั้งนาน มา นี่เรียบร้อยครับมานะครับได้เรียบร้อยอ่ะขอลองดูหน่อยว่าใช้ยังไง สวยแล้วไง อย่าบอกนะว่าต้องใช้เป็น wireless อะ จริงปะเนี่ย เดี๋ยวนะ อาจจะต้อง craft เจ้าตัวอันนี้หรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวผมขอลองแปะข้างๆดูว่ามันดูดไฟไหม <laughs> เฮ้ยมันไม่ดูดไฟอ่ะคุณผู้ชม แย่แล้ว อ่ะมันคงต้องใช้เป็น wireless แต่คุณผู้ชมก็คือเจ้าตัวนี้แหละ เป็นการส่งกระแสไฟฟ้าแบบ เขาเรียกว่าอะไร แบบไร้สาย อาจจะต้อง craft เจ้าตัวนี้ก่อนจริงๆก็ craft ได้นะ craft ได้นะคุณผู้ชมเอาเลยไหม craft เลยแล้วกันนะครับน่าจะไม่นาน craft ไปเลย craft ไปเลย craft ไปเลย มาเผาไป อ่ะอันนี้มาก่อนเลย1อัน Flux Point กับอีกอันนึงเป็นเจ้าตัว Flux Plug มันจะมีตัวที่ส่งสัญญาณกับตัวที่ใช้รับสัญญาณนะครับมันก็เลยต้อง craft สองอัน งั้นแสดงว่าอันนี้ไม่จำเป็นต้องเอามาวางตรงนี้ วางไว้ตรงไหนก็ได้เพราะว่ามันเป็นไร้สายนะครับ ก็โอเคดีมาก อ่ะขอวางไว้ตรงนี้แล้วกัน ได้หรือยังอ่ะเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ craft มาเลยแล้วกัน อันไหนเอ่ยอันนี้มา อันนี้เป็นตัวปล่อยสัญญาณไฟโอเค เราก็มาแปะกับเจ้าตัวเครื่องผลิตไฟฟ้า แล้วก็เราต้องสร้างเป็น network ขึ้นมาก่อน เอ้ย what เมื่อกี้นี่อะไรก็ไม่รู้คุณผู้ชม งงๆอยู่ๆก็หลุดอะทำไมอะทำไมมันหลุดอะ ไม่รู้ฮะ ขอลองดูใหม่ก่อน กระตุกนิดนึงนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันเพิ่งอันนี้นะ กดสร้างตรงนี้ใช่ไหมก็สร้างเป็นอันนี้ไปเลยแล้วก็เป็นขอเป็นสีสวยๆหน่อยสีเขียวแล้วกัน รหัส power ไม่ต้องใส่แล้วกัน redstone flux ต้องตั้งค่าอะไรไหมเนี่ย ตั้งค่ายังไงเอ่ย Energy หรอ ไม่รู้ฮะ Energy อ่ะ อันนี้แล้วกัน Public อันนี้ อ่ะ โอเค กดสร้างไป เราก็จะได้เป็น network ของเราแล้ว โอ้ย กระตุก แล้วก็อีกอันนึง ก็มากดตรงนี้ให้มันรับสัญญาณแบตเตอรี่ นี่ เรียกสัญญาณ เท่านี้ไฟก็เริ่มเข้าแล้วคุณผู้ชม นี่ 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 มาละ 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 ไฟฟ้าเริ่มมาแล้วนะครับ โอเค ดีมาก อย่างนี้เราก็ไม่จำเป็นต้องไปวางไอ้เจ้าเครื่องนั้นติดกับตัวที่ผลิตแร่แล้ว โอ้ย กระตุกเหลือเกิน <laughs> เราก็ไม่ต้องไปวางไอ้ตัวเครื่องผลิตไฟฟ้ากับเครื่องร่อนแร่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวใช้ network เอา น่าจะสะดวกกว่า นี่ไฟก็ค่อยๆเข้ามาเรื่อยๆแล้วนะครับ โอเคครับคุณผู้ชม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ใน Stone Block 2 เอาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปวิดีโอหน้าแล้วกันว่าเราจะมาทำอะไรนะครับ สวัสดีครับ